โอเคครับทุกคน เนี่ยผม ATM อะผม ATM นี่แหละ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเริ่มมาผมถึงมีบ้าน มีอะไรแล้วนะมีของแล้วนะ คือก่อนหน้าเนี้ย ผมเล่นไปแล้วเว้ยแต่คือผมไม่ได้เปิดแบบตัวไมค์อัดไว้ผมเปิดอัดเสียงภายในอะ ถ้าผมไปดูคลิป แม่ง มันไม่มีเสียงผมพูดเลยทั้งเกมมีแต่เสียงแบบ เสียงในเกมผมก็เลยได้อัดหน่อย อันว่านี่คือ EP 2ที่เป็น EP 1ได้ไหม คลิปนั้นก็เสียดายก็ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็ EP 1 EP 1ไปเลย อ่ะเริ่มใหม่เลย เริ่มตั้งแต่ต้นใหม่เลยตอนนั้นผมทำอะไรวะผมเจอหมู่บ้าน แต่ผมว่า EP 2อ่ะผมว่าผมจะไป เนี่ยผมจะไป ลุยเหมืองขุดแร่ ทีนี้ผมก็ ไปลุยแทนคลิปนั้นเลยแล้วกัน ต้อง เอามาแค่นี้ก่อน แล้วผมต้องการทำเหล็ก อันนี้เก็บไว้ โอเค แล้วก็ เอาละหมวกโอเคหมวกอยู่นี่เก็บไว้เฮ้ยมีเหล็กเหลืออยู่นี่ว่ะ ผมเอาไปทำ full iron เลยได้ไหมเนี่ยfull iron เลยดีกว่า โอเค โอเคครับ full iron ละ เฮ้ยโลกผมก็จะพังแล้วด้วยก่อนหน้าผมแบบไปทำโลกใหม่เลยแล้วกัน ทอสน่าจะไม่พอผมทำเพิ่มดีกว่าเอามาหมดเลย ไปตัดไม้เพิ่มแล้ววะแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีไม้เลยเราจะเอามาจากหมู่บ้านดีวะทุกคน ตรงนี้มันมีถ้ำด้วยว่าผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ยลงอีกถ้ำหนึ่งอะผมเห็นเพชรมาแล้วเฮ้ยแต่ว่ามันน่ากลัวอยู่นะ ก็จะลงถ้ำใกล้ๆนี่ดีวะแถวนี้มันไม่ค่อยมีต้นไม้เลยอะเฮ้ย potato นี่หว่า ก็เห็นหน่อยไอ้แครอทนึกว่า potato ถ้าเป็น potato น่าจะแบบ เอาไปเผาอะผมว่า ขอหน่อยนะครับ เราไปลงถ้ำตรงใกล้ๆบ้านดีกว่าลงถ้ำตรงเนี้ยที่เราเห็นก่อนหน้าดีกว่า นะ ทำเป็นทางลงมาได้ตอนขึ้นจะได้ขึ้นสะดวก ผ่านอุ้ย มีลาพีชให้ด้วยลาพีชนี่ก็เก็บไว้เอาไป enchant ไม่ก็ เอาไปทำสีด้วย โอเค น่าจะบอกว่าสุดแค่นี้หรอ เฮ้ยผมเสียเที่ยวเลยอ่ะ จะมีเหมืองอยู่ตรงเนี้ยเป็นเหมืองเบลเลอร์เลยอะ ที่ผมเจออะ อ้าว โหมาต้อนรับอย่างดีเลยนี่ว่า ไอ้ว่าเอ้ยอยู่ข้างเลย ถ้าผมไม่มีเกาะผมน่าจะเจ็บกว่านี้ถ้าไม่มีเกาะอะ ตอนนั้นผมลงไปทางไหนวะ ผมจำได้ว่าหลงผมลงไปทางไหน มันอาจจะเสียนี่ไงผมลงทางนี้ เนี่ยผมลงมาทางนี้แหละ เออนี่ไง แล้วก็ต้องต่อทางด้วย นี่ไงมาถึงแล้ว มันจะมีเนี่ยมันจะเป็นบ่อ โคตรน่ากลัวอยู่ตรงเนี้ย มันจะมีเพชรอยู่ฝั่งไหนวะ ผมจะไม่ผิดอ่ะ ยังไงอยู่ฝั่งนู้นก้อนหนึ่ง โอ้ย อะไรเนี่ย หายอะไรของนายเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะทำไมผมไม่เห็นนะ เฮ้ยทุกคนผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันมีเพชรตรงนี้ด้วย ไอ้เหี้ยผมตาถั่วจังเลยเฮ้ยขอโทษครับเราพูดคำหยาบ เราพูดคำหยาบ ไม่ตั้งใจจะพูด ผมตกใจจริงๆคือแบบผมเล่นก่อนหน้าเนี้ยผมแบบขุดลงมานะแล้วผมไม่เห็นนะทำไมผมตาถั่วอย่างวะอันนี้ผมไม่ได้โกงเลยนะ ผมไม่เห็นจริงๆ ถ้าเป็นงูนี่งูฉกผมแล้วเนี่ยกี่เมตรนะหนึ่ง อันเนี้ยสอง สาม สี่ก้อนนี่เหรอ ไม่มีห้าหรอ ถ้าห้าก็ทำโต๊ะชาได้ด้วยเลยนะผมว่า ว่าต้องไปเอาตรงนั้นเพิ่มเหรอวะ มีตรงใกล้ๆกว่านี้ไหมแบบง่ายๆอ่ะ ผมไม่ได้เอาถังน้ำมาด้วยยังไม่ได้คาบมาเลย โอ้โหดูดิยังกับนรกอ่ะทุกคนเรื่องจัดเลยอ่ะ monster มาจากด้านบนเยอะจังเลยอ่ะ แล้วทางบนมันจะมีทางไปอ่ะ ไอ้ เจอวิชาย่อชิดแทง อย่า เฮ้ยเหมือนตรงนี้จะเป็นทางลงอ่ะ โอเคงั้นเราลงไปเลยละกัน เอา <laughs> ลงไปนิดเดียว กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ไม่มีทางให้ลงจริงเหรอผมอยากลงมาอยู่นะ เฮ้ยนี่ไงเหมือนจะลงได้ถ้า ขุดไปโผล่ฝั่งนู้นแล้วก็ค่อยไต่ลงอ่ะ พูดว่าฝั่งนู้นก็ดูดิ ไอ้ซอมบี้3ตัว skeleton creeper โอ้โห ไง เดี๋ยวออกแล้ว เข้าขุดออกมา เอาดิ ไม่ใช่ซอมบี้มันเต็มเลยวะ โอ้ยตกใจ ไป ไป เฮ้ย นี่ มาเก่งกับ ATM นะเว้ย ATM แม่ง โหดสัตว์ มา ดูดิผมเล่นเกมอะไรก็เก่งอะ โอ้โหแล้วมันแบบเป็นอย่างนี้เหรอ ถ้าผมจะลงยังไงอะ ไม่มีทางให้ลงจริงเหรอต้องขุดลงเหรอวะ gravel อีกแล้วเหรอทำไม gravel เยอะจังเลยอะ มันตกไปตายไหมเนี่ย ขุดไว้ก่อนดีกว่า มันจะลงยังไงดีอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันต่อให้มันมาได้ดีกว่า โอเคโอเคสวยสวยสวยครับสวย มา จุกจุกโดนยิงนัดนี่แล้วนี่ นี่เอาดีเอาดี โอ้โหทุกคน ดูดิโอ้โหผมเกือบร่วงอ่ะโอ้โห เกือบร่วงเลย ไปเอาเพชรกันดีกว่าทุกคน ต้องเอาถังน้ำมาด้วยผมไม่ได้เอาถังน้ำมายังไม่ได้เฮ้ย อีกแล้ว มี <laughs> เพชรตรงนี้อีกแล้ว โอเคงั้นก็ขุดไปเลย1 เม็ด มีอีกเหรอ จะเก็บไว้รอฟอร์จูนเหรอเอาไปเลยดีกว่า เอา <laughs> ไปเลยดีกว่า ได้ตรงนั้นอ่ะเอาดีไหมวะ ยังได้อยู่นะ ผมโลภอ่ะ ผมโลภอ่ะดิ ผมโลภอ่ะดิผมอยากได้มันนะ เอาแล้วอันนี้ไงอยู่ตรงนี้ ไหนได้กี่เม็ด เฮ้ยได้เยอะอยู่นะ ได้2 เม็ด ผมกลับแล้วผมกลับแล้ว ผมขึ้นแล้ว ไม่อยู่แล้ว ใครอยู่ก็อยู่แต่ฉันไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวไว้ค่อยมาสำรวจให้มันหมดดีกว่าผมอยากสำรวจให้หมดเลยก่อนกลับขอหน่อย ขอหน่อย อดใจไม่ไหวว่ะ ทุกคนกลับบ้านกลับบ้าน แล้วผมต้องขึ้นยังไงขุดเอาดี เอาฐานได้ดีกว่าสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย มาเรากลับบ้านแล้วเรากลับบ้านแล้ว เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เกินไปไหม คุณจะกลับขึ้นบ้านเนี่ยแล้วนายมาทำตัวอย่างเงี้ยมันเกินไปไหม ฮะ มันเกินไปไหมเนี่ยมันเกินไปมันเกินไป เฮ้ยเราอยากจะกลับบ้านดีนะเว้ยเพื่อน ทำไมต้องทำอย่างเงี้ย อ๋อฝนตก อ๋อ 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 อ๋ออ๋อ ไหนก็ไหนๆแล้วก็ทำที่ขุดเพชร เนี่ยผมไปขุดนี่ดีกว่าเนี่ยเอาไปขุดนี่ดีกว่าเขาเรียกว่า obsidian มันใช้3เนาะทำไอเนี่ยทำตัวชาร์จ ส่วน Nether เราค่อยไปดีกว่าเฮ้ยนี่ว่ะ มี พ่อค้าแล้วเรากลับบ้านเราแล้ว เฮ้ย creeper นอนเดี๋ยวนอนไม่ได้ โอเคเข้าไปทำตัวชาร์จทีเนี้ย โอเคนะต้องทำปึ๊บแล้วก็ทำตัวนี้ปึ๊บ แล้วก็ มัน ใช่อะไรบ้างอะ ครอบที่ไหนกันหนึ่ง ไม่อย่าไปขุดอ่ะ ก็ ว่าไปขุดดีกว่าขี้เกียจแล้วตอนนี้ไปแล้ว